เธอเพิ่งพูดคำแรกได้ เธอเพิ่งหัดเดินได้ แต่เธอกลับถูกแม่บุญธรรมทำร้ายจนตาย ทั้งที่มีคนแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วประมาณ 3 ครั้ง แต่กลับไม่มีใครช่วยเหลือเด็กตัวเล็กๆเลยครับ เด็กผู้หญิงตัวเล็กในบ้านที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัย safe zone มากที่สุด แต่มันไม่ใช่ เด็กหญิงวัย 16 เดือนเท่านั้นเองครับ ชื่อว่าจองอิน ถูกพ่อแม่แท้ๆยกให้กับแม่บุญธรรมไปรับเลี้ยงในปี 2020 ครับ เธอดูเป็นเด็กที่น่ารัก สุภาพ มักยิ้มอยู่เสมอในหน้ากล้อง แต่สิ่งที่ไม่มีใครเห็นมันได้เกิดขึ้นครับในบ้านหลังนั้น แม่บุญธรรมของเธอชื่อว่าจาง ฮาอึน เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นครูสอนพิเศษภาษาจีนครับ และอยู่กับสามีที่ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีชื่อดัง เรื่องมันได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีคนแจ้งความไม่น้อยกว่า 3 ครั้งครับ ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 4 เดือนติดๆ แต่มีคนแจ้งไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งนะครับ เด็กวัย 16 เดือน จองอิน มีรอยฟกช้ำตามตัวครับ ทั้งที่ครูพี่เลี้ยง พยาบาล คนใกล้ชิด ศูนย์รับเลี้ยงเด็ก แจ้งกับเจ้าหน้าที่รัฐไปแล้ว ว่าบ้านหลังนี้อาจมีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติครับ แต่เจ้าหน้าที่รัฐกลับตอบว่ามาตรวจสอบแบบผิวเผิน ไม่เห็นอะไรที่มันผิดปกติเลยครับ ทั้งที่เด็กคนนี้เริ่มมีรอยฟกช้ำตามตัวแล้วนะครับ และไม่มีการย้ายเด็กที่ชื่อว่าจองอินออกจากบ้านครับ กลับบ้านหลังเดิม และแล้ววันที่เสียงของเธอมันหยุดลงก็ได้เริ่มขึ้นครับ ในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2020 ครับ คือในปีเดียวกันนั้นเลยครับ โรงพยาบาลในกรุงยางชอน รับเคสฉุกเฉินของเด็กหญิงหมดสติครับ เมื่อแพทย์เปิดเสื้อผ้าเด็กตรวจสอบร่างกาย พบว่ากระดูกซี่โครงหัก 7 ซี่ครับ กระดูกไหปลาร้าหักครับ ตับฉีกขาดครับ ลำไส้มีเลือดออกด้วยครับ ผิวหนังฟกช้ำเขียวแทบทั้งตัว เด็กหญิงจองอินเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น แพทย์ถึงกับพูดว่า นี่มันร่างกายของเด็กที่ไม่ต่างกับถูกรถชนมาเลยนะครับ เพราะมันเกิดจากการโดนกระแทกอย่างจงใจ หลังจากนั้นนะครับ เราได้รับคำสารภาพจากจาง ฮาอึนครับ เธอถูกจับและยอมรับว่าเคยตีเด็กคนนี้หลายครั้งเพราะหงุดหงิด แต่ปฏิเสธว่าไม่ตั้งใจฆ่าครับ เธอบอกว่าเด็กกินช้าไม่ยอมพูด และแค่กระแทกเบาๆเท่านั้นเอง เพราะเธออารมณ์ไม่ดี แต่ผลจากการชันสูตรพบว่า บาดแผลของเด็กที่ชื่อว่าจองอินเนี่ยเกิดแบบซ้ำๆครับ และซ้ำๆในปริมาณหลายเดือนด้วยครับ ที่เดิมครับ ประเทศทั้งประเทศลุกขึ้นยืนเพื่อเด็กที่ไม่เคยได้พูดเลยครับ หลังจากที่มีข่าวแพร่กระจายครับ ได้มีรายการของประเทศเกาหลีออกอากาศเป็นตอนพิเศษว่าจองอินขอโทษนะ ประชาชนกว่า 200,000 คนร่วมลงชื่อเรียกร้องให้ศาลลงโทษแม่กับพ่อบุญธรรมให้หนักขั้นสุดครับ และแถมโรงเรียนหลายแห่งยังจัดพิธีไว้อาลัยอีกด้วย วาดรูปเด็กหญิงพร้อมเสื้อสีชมพูถูกแชร์ไปทั่วประเทศเกาหลี พร้อมกับแคมเปญที่ว่าจองอินอามียาเนแปลว่าจองอินขอโทษนะ เพราะว่าไม่มีใครสนใจเด็กคนนี้เลยครับ อายุเพียงแค่ 16 เดือนเท่านั้น แต่กลับเจอแม่บุญธรรมที่โหดร้ายได้ถึงขนาดนี้ ศาลจำคุกแม่บุญธรรมตลอดชีวิตครับ และศาลยังระบุด้วยว่าเป็นการฆาตกรรมจากความรุนแรงสะสม มีเจตนาไม่แยแสต่อชีวิตของเด็กนั่นเองครับ รัฐบาลเกาหลีเปลี่ยนกฎหมายคุ้มครองเด็ก และเพิ่มการอบรมเจ้าหน้าที่ครับ เพิ่มอำนาจในการย้ายเด็กทันที หากสงสัยเพียงแค่เล็กน้อย และตั้งสายด่วนคดีเด็กโดยเฉพาะด้วยครับ สุดท้ายแม้ว่าจองอินจะตายไม่ใช่เพราะการโชคร้ายครับ เธอตายเป็นเพราะจากระบบที่มันไม่ยุติธรรม ไม่ฟังเสียงเลยครับว่าเด็กตัวเล็กๆกำลังเกิดอะไรขึ้น คดีจองอินไม่ใช่แค่เรื่องของคนในครอบครัวเท่านั้น แต่มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งความเงียบของผู้ใหญ่นี่แหละ คือมีดที่ฆ่าเด็กนั่นเองครับ